ให้พี่เด็กเราเพลงนี้แทงอะไรถูกหมด รวยเป็นบ้าต้องเทปกันหน่อยแล้วเว้ย แม่มือดีจริงๆลูกพี่เราฮะ พอเราเข้ามา
แบ่งกันใช้ เอาไป
อ๋อแจ๋ว
เอาไป
เดี๋ยวเอาแท็กซี่นะพี่นะ วันนี้รวยต้องไปแท็กซี่ วันนี้ ใช่ มึงลองคิดดูสิว่า มันฆ่ากันยิงกันเหมือนบ้านเมืองไม่มีกฎหมาย อาเทที่ศาสตร์ กูว่าในไม่ช้า แผ่นดินท่าเสาเนี่ยต้องลุกเป็นไฟอยู่กันไม่ได้
จะอยู่ผูกไรไหม ใครเขาจะยิงกันใครเขาจะฆ่ากันมันก็เรื่องของเขา หรือคือผูกมากนะผู้เลี้ยงก็ต้องเลือกเรามาถึงอ้ว ต้องช่วยต่อลงแล้วก็เอาศพไปวัด นี่ผู้ทำลายฮะ
แหมแม่นจริงนะมึง จะกึ๋ย
สวัสดีครับลุง
สวัสดีคุณ ต้องการจะสั่งอะไรอะไรได้เลยฮะร้านนี้เพื่อนซีของผมเอง
ถ้าได้เสียงเรื่องเพียง
ไว้
เนี่ยว่าผูกซีซัวซี นี่มากินเอาทีไรถึงเมาแล้วนี่ก็ลุกไป จงว่าขี้เกียจจกบังชีแล้ว
ใจเย็นๆหน่อยแห้ง วันนี้เองต้องได้เงินแน่ๆอ๋อ นี่เธอนั่งสิคุณ ดื่มเหล้ากับลุงหน่อยไหม
ขอบคุณครับลุง ลุงเป็นคนท่าเสานี่เหรอครับ
ไม่ ลุงเป็นคนบ้านเก่า แต่ย้ายมาหากินที่นี่หลายปีแล้ว พอหนุ่มถามทำไมล่ะ
ลุงรู้จักคนที่ชื่อธเนศไหมครับ
แม่ธเนศนะ ธเนศนามสกุลอะไร หนุ่มหรือว่าแก่ ฮะพ่อ
กลางคนครับ เขาเป็นคนมีฐานะดีพอควร
ลุงไม่รู้จัก แต่ ลุงไม่เคยได้ยินชื่อนี้อยู่เหมือนกันนะจะใช่คนที่คุณพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาอยู่ที่ท้ายเหมืองนี่แหละ คุณจะลองไปพบเขาดูก็ได้ นี่ลุงจะนำทางไปเองเอามา
แหมก็ดีสิครับ ขอบคุณมากครับลุง
เอง เอาเหล้ามาอีกขวดนึงแล้วแก้วอีกใบด้วย
นั่นเขาเป็นอะไร ใครครับลุง
พวกนักเลงผู้ยิ่งใหญ่ชอบทำตัวอยู่เหนือกฎหมายแต่ไม่วายโดนยิงสมน้ำหน้า
เขาเป็นคนของใครครับ
ฮะ ก็ คนของกำนันน่ะสิ
ผมได้ข่าวว่า ยิงกันแหลกใช่เหรอครับ
ก็อย่างคุณว่านั่นแหละ คุณรู้ได้ไง คุณเป็นใคร
ผมชื่อบดินทร์นามสกุลสุรเดชครับ โปรดอย่าเข้าใจว่า ผมเป็นผู้ของใคร ที่ผมถามเนี่ยก็เพราะต้องการทราบเหตุการณ์เท่านั้นแหละครับ
เขาถูกลอบยิงเมื่อบ่ายนี้เอง
ผมทราบ สามคนนอนตายอยู่กลางถนน
รถกำลังจะมา
มีคนนี้คนเดียวที่รอดมาได้ รู้ไหมใครคนยิง
เหลียวกองเหลียวผมว่าพวกคุณเนี่ยไปซักฟอกถูกกันที่ดีกว่าร่างผมเนี่ยมาราคาขายผมรู้เรื่องนี้ คงที่เนี่ย ยิงกังฆ่ากังทุกวาง ถ้าพวกคุณขึงนั่งอยู่ที่นี่ร่างผมมีหวังพังแน่แน่
คุณรู้เหรอ ว่าใครเป็นคนยิงเขา
รู้ไหมลูก แต่มันไม่ลีนะ อย่าให้ว่าผูกลีกว่า
คุณเป็นคนใจดำ ต้องการอย่างเดียวคือเงินใช่ไหม
อดทนไว้หน่อยนะพี่เดี๋ยวรถก็มาแล้วปวดมากไหมหนูจะไปยาแก้ปวดมาให้ คอยเดี๋ยวนะ
ไม่น่าเชื่อเลย คนที่ถูกยิงคนเนี้ย เป็นนักเลงมือดีมันชื่ออเนก กลับถูกลอบยิงได้
มันก็น่าแปลกนะครับลุง
อย่าแปลกอะไรเลยคุณ คนที่นี่นะ ถ้าทำเป็นคนใบ้ ไม่พูดซะเลยมันจะมีความสุขกว่าแต่ถ้ารู้อะไรแล้วพูด ก็มีหวังถูกเก็บอย่างนี้อย่าไปสนใจอะไรคุณรอยน้ำเปลี่ยนนิสัยไปดีกว่าใครยังไงก็ช่างผมเชื่อผมว่า
ลุงรถ
ไอ้จะพูดหัวมาแล้ว คนเรียบร้อยนะคุณนะ ไปเลย มาไปยังรอ
พี่เนก พี่เนก นวลเสียใจ ที่ไม่มีโอกาสป้องกันพี่ ถ้านวลมาทัน คงได้เห็นแล้วก็จำได้คนที่มันยิงพี่ได้
อย่าเสียใจไปเลยคุณ คุณเป็นน้องของคนที่ถูกยิงนี่แหละครับ
ค่ะ ที่เป็นน้องสาวของพี่เนก คุณเห็นหน้าคนที่มายิงพี่เนกไหมคะ
ผมเห็น แล้วก็จำได้ติดตา มันหนีไม่รอดแน่ สวัสดีครับสารวัตร
คุณมั่นใจกับคุณบดินทร์ ว่าคุณจำหน้าคนยิงได้
โธ่สารวัตร ผมเห็นกับตานะ มันนั่งรถจี๊ปมาจอด แล้วมันก็ก้าวลงมายิง ผมเองก็เกือบโดนลูกหลงไปด้วย
แม่คนที่ยิง มันเห็นหน้าคุณหรือเปล่า
ไม่ทราบครับ แต่ผมเห็นมาเต็มตา
ตอนนี้ไป คุณต้องระวังตัวหน่อย ไอ้พวกนี้มันร้ายกาจมาก ถ้ามันรู้คุณเห็นมัน มันต้องย้อนไปเล่นงานคุณ
แต่ผมแปลกใจนะว่าทำไมมันถึงเจาะจงมายิง ทั้งที่ผู้ตายเนี่ยก็ถูกยิงอาการสาหัสอยู่แล้วด้วยครับ
มันต้องมีเบื้องหลังกันสิคุณบดินทร์ เพราะผู้ตายน่ะเป็นนักเลงมือดี เป็นคนของกำนัน คงไม่ยากในการสืบสวน โดยเฉพาะที่นี่ มีแต่การแก้แค้นเข่นฆ่า แล้วก็หักหลังกันเป็นประจำเสมอ
เรื่องนี้ ผมขอร่วมมือด้วยได้ไหมครับ เพราะอย่างน้อย ผมก็อาจจะให้ความช่วยเหลือต่อทางราชการได้บ้าง ผมไม่ชอบการฆ่าคนอย่างไร้ศีลธรรม
ขอบคุณคุณบดินทร์ ที่คุณเสนอตัวให้ความร่วมมือต่อทางราชการ แต่คุณอย่าลืมนะ คุณเองก็ต้องระวังตัว ปกป้องตัวเอง ผมขอเตือนอย่าประมาท
ขอบคุณครับ ผมไปก่อนนะครับ
ขอให้คุณโชคดีนะ
ขอบคุณครับ
ตังค์มันเกือบหมื่นนะเสือกรอยหมดตัวได้สวยจริงๆแม่
ดูหน่อยเฮียเหล้าแบนโซดาไม่ต้อง
เอาเหล้าอะไรครับ
อะไรก็ได้
ครับครับครับ
ไล่ไว้ชาติ ไอ้คนที่มันสั่งเหล้าอะนะ
ก็ไม่รู้เลย คนแปลกหน้ามาจากไหนก็ไม่รู้ เนี่ยมันสั่งเหล้ายวนดีนะ
ถึงว่าสิวะ ไม่ใช่ว่ามันจะสั่งเหล้ายวนนะ ท่าทางมันก็ยวนไม่ใช่เล่น จริงไม่ไหวเล็ก
นี่
มันขวางตานะ ก็กระทืบสั่งสอนมันสิ มันจะรู้จักพวกเรา
เฮ้ยเสือกหาเรื่องในตอนนี้เว้ย เดี๋ยวงานเจ้านายไม่เสร็จ พวกเรามีหวังโดนด่าแหลก อ้าว เล่ามาเลยครับ
เฮียเพราะกับแก้มจาน
ต้องการอะไรครับ
เอาผัดพริกเผ็ดๆจานนึงเฮีย
เอาเนื้อและหมูไก่ครับ
ไม่ใส่อะไรทั้งนั้น ผัดพริกเฉยๆ
โอ้โห
ให้มันเผ็ดๆก็แล้วกัน
เอางั้นเถอะได้เลยครับ
ฟังมันสั่งเนี่ย ผัดพริกเฉยๆวะแล้วมันจะแดกเข้าไปได้ยังไง
นั่นแหละสิแสบตูดตายห่าเนี่ย
น่าจืดๆอยากจะกินของเผ็ดตาดู
น่าจืดจืดของเผ็ด เละทำเละ มองอะไรพวก หรืออยากจะกินของเผ็ดมากกว่านี้ น่าจืด
โอ้พี่ก็ ผมจะกินเหล้า อย่ามาหาเรื่องผมเลยครับ
ทำไม
หรือพี่อยากจะกินเหล้าร่วมกับผมก็ได้ ผมยินดี เลี้ยงพวกพี่ทั้งฝูงเลย
ฮะ
มันเปรียบพวกเราเป็นหมาเว้ย
เฮ้ยกูได้ยินแล้ว
แต่งั้นเอามาเลยมะกูลงมือเอง
ใช่ เล็กต้องอินซี
รู้จักเล็กน้อยไปซะแล้ว
เฮ้ยไอ้มาหมดแก้วเลยเอาเฮ้ย
ถ้าพวกมึงไม่อยากตาย ออกไปให้พ้นลานนี้ ถ้ายังขืนดื้อจะเป็นศพไม่มีญาติ ไป ออกไปให้พ้น
ไปไหมปล่อยชื่อ
เดี๋ยวจะมีสีเล็กว่ะ
อ๋อ นี่ครับ ผู้จัดการ มีคนชื่อบดินทร์มาพักที่นี่หรือเปล่า
ฮะชื่อบดินทร์เหรอครับเดี๋ยวผมดูบัญชีก่อนนะครับ
เขาพักอยู่ห้องไหนผมเป็นเพื่อนกับเขา นัดกันมาพักที่นี่
ห้องมาหนึ่งบังกะโลหลังใหญ่ด้านหลังครับ
ไป
คุณบดินทร์ คุณบดินทร์ คุณบดินทร์ครับ คุณบดินทร์
นั่นใครบอกชื่อสิ
ผมธนงศักดิ์เกียรติเกรียงไกรครับ
เฮ้ยคุณไม่ได้ลง ใครยิงแก บอกฉันสิ
ผมจำได้ ไอ้คนนี้เป็นคนหนึ่งในจำนวน3 คนที่เจาะจงมาเล่นงานคุณ
ขอโทษนะครับ คุณคิดยังไงถึงได้มาช่วยผม
ผมได้ยินมันพูดกันที่เคาน์เตอร์ ผมจำหน้าพวกมันได้ดี มันเป็นพวกของกำนัน
คุณรู้ได้ยังไงครับ
ที่ผมรู้ ก็เพราะว่าผมโดนลอบยิงอย่างคุณมาแล้วหลายครั้ง แต่เคราะห์ผมยังดี ที่รอดปากเหยี่ยวปากกามาได้
คุณคงอยู่ที่นี่มานานแล้วสิ
ผมอยู่ที่นี่มานาน ผมเป็นพนักงานป่าไม้ แต่ลาออกแล้วเพราะว่าทนอิทธิพลอำนาจมืดของผู้ที่อยู่เหนือกฎหมายไม่ไหวครับ
หมายความว่า คุณกับผมต้องหัวอกเดียวกัน โดนพวกมันเล่นงาน ถ้าเราไม่ร่วมมือกันต่อต้านพวกมัน พวกมันก็จะเหิมหนัก เราจะทำยังไงกันดีครับ
ต้องสู้มันสิครับ รวมกันเราอยู่ ผมขอสู้เคียงข้างกับคุณด้วยนะครับ
ตกลงฮะคุณศักดิ์ ผมตั้งใจจะมาพบคุณธเนศญาติผมเอง แต่ยังไม่ทันจะได้พบ ก็เกือบจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่ท่าเสาซะแล้ว
เพราะอะไรล่ะครับ
ความบ้าบอของคนที่นี่สิคุณ มีอย่างที่ไหน ยิงคนฆ่าคนไม่ผักปลา ผมเห็นกับตานะฮะ เด็กสาวคนหนึ่งต้องนั่งร้องไห้เพราะพี่ชายถูกยิง ข่าวเขาว่าผู้ตายเนี่ยเป็นมือขวาของกำนันซะด้วย
การตายการฆ่าของคนที่นี่ เขาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับ
เอ๊ ถ้าลองแบบนี้ มันก็ต้องหมายความว่า ต้องมีผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลหนุนหลังพวกมันแน่
ใช่ แต่ใครล่ะ ที่จะเป็นผู้ไปชี้ตัวว่าคนคนนั้นเป็นคนสั่ง เพียงแต่วิจารณ์กัน เพียงไม่กี่วันคนที่พูดก็ตาย
โอ้โห มันเหี้ยม และมันยิ่งใหญ่ถึงขนาดนั้นเชียว
ไปกันเถอะ
ไอ้ขวัญเร็ว เร็วหลบเร็วครับ
หลับอะไรกันน่ะลุงเพี้ยน
เอาทนาลุงบอกให้หลบไปก็หลบไปสิไอ้คล้อยลูกกำนันมันจะพาพวกมาฉุดเอง ลุงได้ยินมาพูดกันจึงรีบวิ่งมาบอก
ก็รอให้มันมาฉุดดูสิ มันจะได้รู้ว่าปังตอซะบ้าง ฉันไม่กลัวมันหรอก
ลุงน่ะหวังดีถ้าเอ็งไม่เชื่อก็ตามใจ จะเฮ้ยอ้าวแม่นึกว่าใครผ่านคนกันเองทั้งนั้นจะมาคนล้นช่องเป็นยังไงสวัสดีคุณบดินทร์คุณบดินทร์
คุณศักดิ์ นี่ลุงเพียน คุณคงรู้จักแล้ว เขาเป็นคนเก่าที่นี่เหมือนกัน
เคยเห็นแต่ไม่เคยคุยกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี เอ้ยมาแล้วไอ้พวก400ละลายขาดไปหนึ่ง คุณนะ คุณลุงสงสัยว่าจะต้องออกแรงกันอีกแล้ว
ออกแรงอะไรลุง
นอนไงคุณเห็นไหมไอ้เจ้าคล้อยลูกชายกำนันมันมา ไอ้นี่ถ้ามันไปที่ไหนอ่ะมันจะพังที่นั่นแหละ
ขวัญตา มาซื้ออะไรจ๊ะ
จะซื้ออะไรมันก็เรื่องของฉัน คนอื่นไม่เกี่ยว
แต่ฉันต้องเกี่ยวสิ ขวัญไม่เคยพูดว่า คนอย่างฉัน ไม่มีโอกาสเห็นขาอ่อนใช่ไหม
ใช่แล้วจะทำไม
วันนี้นะ ไอ้คล้อย จะได้เห็นอยู่กับขาอ่อนเธอสิ ไปชุดตัวไปเลย
ทำไมไอ้ข้อเอาไปเลย
เฮ้ยทำไมเล่า
ไอ้ข้อ
ไป
มันโดน
เฮ้ย
มันเยอะพี่
มากเลย ปล่อยเหรอ
ขอทีกับพี่ชาย
ขอทีเหรอได้สิกูจะให้มึงไปเอามัน
สบาย
ลงไปก่อน
มาเลย
ไปมา
มันเผาเฮ้ย
เฮ้ย
เบรกไม่เยอะไอ้ผมไม่เอา เฮ้ย ไอ้ โอ้ย เฮ้ยไป ไปไงพวกเราเอาไปดูมาดีกว่าเว้ยเจ้าลูกน้องทิ้งลูกพี่แล้ว
เฮ้ย
มา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฉันเชื่อแล้วนะลุงไอ้พวกเนี้ยมันบ้าอำนาจ เมื่อไรกฎหมายจะจัดการกับพวกมันสักทีก็ไม่รู้
คงไม่ช้านี่แหละครับ
คุณประหลัดอย่าลืมนะ
รับรองครับกำนัน
คุณประหลัด ถ้าเดือดร้อนเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ไม่ต้องเกรงใจนะไปหาผมได้ตลอดเวลา ผมยินดีช่วยเหลือคุณ
ขอบคุณครับกำนัน
ไปก่อนนะประหลัด
เชิญครับ
สวัสดีครับไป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  ไปตลาดด้วย จอดมุมเนี่ย
กำนันครับกำนัน
อะไรวะไอ้โชค มึงต้องการอะไร
คือผมจะบอกให้กำนันรู้นะครับ
โธ่มึงจะบอกอะไรก็พูดออกมาสิว่ามึงมัวแต่คืออยู่นั่นแหละ
ไอ้หนุ่มที่ใส่เสื้อเขียวคนนั้นแหละครับกำนันที่เกิดเรื่องรายงานที่คล้อย
คนไหนวะ
โน่นครับ
ที่บังอาจมีเรื่องลูกชายของข้า
จัดการมันเลยไหมครับ
เฮ้ยระยำ อย่าทำอะไรบุมบามนะ ที่นี่มันหน้าตลาดไม่ใช่ในป่า ไอ้หนุ่มคนนี้ กูไม่เคยเห็นหน้าวะ มันเป็นใครอ่ะแล้วมาจากไหนวะ ผมสืบรู้มา มันชื่อบดินทร์ มาจากกรุงเทพ มาร่วมมือกับไอ้ธนงศักดิ์พนักงานป่าไม้ซึ่งถูกพวกเราไล่ยิงไปนะครับกำนันเฮ้ย ก็ไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะถ้ารู้จักมันดี แต่ว่าไอ้หนุ่มคนนี้กูไม่เคยรู้จัก มันมาทำงานอะไรวะ
ไม่รู้ครับจู่ๆมันสองคนร่วมเล่นงานพวกเราสักกระเจิง ที่คอยก็โดนหนัก
ฮะ มันเก่งถึงขนาดไอ้คล้อยลูกข้าเอามันไม่อยู่เลยใช่หรอวะ
จริงๆครับกำนัน
ถ้าหากเป็นจริงอย่างที่พวกเองว่า ก็ไว้ไม่ได้
อ้าวลุงจะไปไหนล่ะครับ
คุณบดินทร์คุณบดินทร์ ก็ร้านไอ้เฮงสิคนมันได้เวลาชักเปรี้ยวปากเอ๊ะแล้วนี่คุณจะไปไหนอีกล่ะ
ผมตั้งใจจะไปหาลุงที่ร้านนะสิครับ จะให้ลุงช่วยนำทางไปหาคุณเทศหน่อยครับ
อ๋อจริงสิแม้ลืมสนิทเลย <laughs> งั้นไปเลยดีกว่าเฮ้ยแต่
อะไรลุง
คุณอย่าลืมซื้อยาเติมพลังเผื่อลุงสัก2 ขวด
อ๋อ <laughs> อย่าว่าแต่ขวดเลยครับ2 ขวดก็ได้นะครับลุง ขอ2 ขวดเลยนะฮะ
ได้ค่ะคุณนี่ค่ะ
ไม่ไหว มันเตะกระเพาะเลย อย่างนี้สบายไปเลยไปเลย
โอ้โหนี่เมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ย
ฮะ พ่อคนไอ้ถึงแล้วมาถึงแน่แต่เราเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะถึงจุดหมายปลายทางหรือเปล่า
เอ๊ะทำไมลุง
คุณไม่รู้อะไรเป็นอะไรเขตนี้เป็นแดนของผู้มีอิทธิพลคนที่ท่าเสาเขาเรียกกันว่าแดนหฤหอด
โอ้โห
ฮะ
ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ
เฮ้ย เอาเขาแล้วเอาเขาแล้วเดี๋ยวไปกับพลัง
เฮ้ย ลุงโดนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเรายังอยู่
เฮ้ยประคองไป เร็ว
ไประวัง นี่ บ้านนี้ละคนบ้านคุณธเนศแต่ว่าจะใช่คนที่คุณพูดถึงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ คุณไปถามเขาดูกันแล้วกัน
ขอบใจนะลุง ลุงไปขอที่ร้านเก่านะ
ได้แม่ผมยังมีวิตามินหนีบติดไปได้คล่องเชียว
ต้องการพบใครคะ
ที่นี่บ้านคุณธเนศใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ
ผมมาจากกรุงเทพต้องการพบท่าน ท่านอยู่หรือเปล่า
อยู่ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
จริง อ่ะ ช่วยไปทำความสะอาดตัวให้ด้วยนะ คุณบดินมาจากกรุงเทพต้องการพบคุณพ่อค่ะ
พูดที่ไหน
สวัสดีครับ
อ่ะเชิญนั่ง
ครับ
คุณมาจากกรุงเทพมีธุระอะไรกับผมล่ะ
ธุระของผมไม่เกี่ยวกับคนอื่น แต่ผมถูกลอบยิงกลางทางในเขตของท่านครับ
คุณว่าไงนะ ใครยิงคุณ
ไม่ทราบครับ ผมมีพยานยืนยันได้ ลุงเพียขี้เมาและธนงศักดิ์เพื่อนผมก็โดนเหมือนกันฮะ
คุณบดินทร์ นายธนงศักดิ์ยังวนเวียนอยู่ในท่าเสานี่อีกเหรอ เอ แปลก ผมเคยเตือนเขามาครั้งหนึ่งแล้ว ให้เขาไปหากินที่อื่น ผมเสียดายชีวิตแล้วก็เสียดายความรูปหล่อของเขาเหลือเกิน
ผมก็เหมือนกันครับ นายตำรวจที่ท่าเสา ก็เตือนให้ผมระวังตัว <laughs> แต่ผมไม่กลัวครับ
คุณพ่อคะ คุณบดินทร์พูดเหมือนอย่างคุณพ่อเคยเล่าให้หนูฟัง คนเราอะ ถ้าลงไม่กลัวสักอย่าง <laughs> ถึงไหนถึงกัน
มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่สิ่งที่ผมสนใจมากกว่าก็คือ คุณบดินทร์ ต้องการมาพบผมเพื่ออะไร
ผมต้องการทราบเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับคนที่มีอิทธิพลยิ่งใหญ่อยู่ที่ท่าเสาเนี่ยคือใคร
<laughs> ถ้าผมบอกคุณ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับคุณบ้างล่ะ
มีสิครับท่าน ผมจะขวานหาตัวไอ้คนที่มันฆ่านายอเนก ดักยิงผมและเพื่อนผมเอามาลงโทษตามกฎหมายให้ได้
คงไม่ได้ประโยชน์หรอกค่ะคุณบดินทร์ ที่เนี่ยเขาเรียกว่าเมืองโจรไม่ใช่เมืองคนดุอย่างลูกผู้ชายมันมีแต่หมาลอบกัดทั้งนั้น
<laughs> จริงอย่างที่ลูกสาวผมพูด เวลานี้ ตัวผมเองก็ยังต้องนอนกอดปืน แม้ว่าผมสร้างฐานะสะสมมาด้วยความสุจริต แต่มันกำลังจะกลับกลาย หากว่าพวกมันต้องการ
คุณพ่อคะ พูดถึงกฎหมายเถื่อนหนูเพิ่งจะนึกได้ หนูต้องขอตัวไปอำเภอก่อน
จะไปทำไมลูกอำเภอ
หนูสั่งซื้อกระสุนปืนเอาไว้ค่ะ
ต้องระวังนะลูก นี่ไม่ดีจะเคราะห์ร้ายมีคนจ้องจับผิด ทั้งที่เราไม่เคยเอามายิงใคร แต่เขาอาจจะยัดข้อหาว่าเราเนี่ยมีกระสุนเถื่อนเอาไว้ในครอบครอง
โธ่คุณพ่อ จะมีใครกล้าคะ ใครๆเขาก็รู้ว่าหนูซื้อกระสุนมาซ้อมยิงทุกวัน